ส่งลุงพลก่อน <laughs> มาเพิ่งรู
คุณป้าคำใส
้ <laughs>
โอ้โห เพิ่งตื่น
เพิ่งรู้ <laughs> ใกล้จะเสร็จหรือยังลุงพล
คุณยายเพิ่งตื่น
โอ้ยังอีกหลายครับ
ยังเยอะ
เพราะ
ยังทันอยู่
ว่าเอา บ้านบุญไปที่มันไกลครับ เพื่อไปฮอด9
เออ
โมง
บัดนี้เอา
กินข้าวแล้วเพื่อลงงานก็9 โมง
โอ้ แล้วบัดนี้เอาอยู่ไสสะ
9 โมง พอเขาลง9 โมงก็ 11 โมงครึ่งก็ขึ้น ดำ2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ย
พักเช้า พักบ่ายเขาก็ลงบ่ายโมงก็เลิก 4 โมงแลง3 ชั่วโมง
อืม
เพราะว่ามันไกล คนงานอยู่บ้านมันก็ได้ เขาหัดเวียกไปเวียกมัน
บัดนี้ ได้อยู่บ่สะคนงานแถวบ้านเจ้า
เขาเฮ็ดดำของไผของมันครับ
โอ้
ดำนาไผนามัน
เฮาก็เอายูทูบเบอร์นี่ล่ะเอาต้นนี่ก็ไปคนกา
พอดีอะผมจมก่อนข้าว
โอ้ยกินข้าวก็ยังกินได้ก็ต้องทำลดความอ้วน
ต้นฮักทำนาเป็นไหม
เนี่ยไม่เป็นครับเนี่ยครับ
ไม่เป็น <laughs> ค้าขายเหมือนกัน
นิ้วขาดก็เพราะเคี้ยวเกี่ยวข้าวนะครับเนี่ย
ทำไม่เป็นนิ้วขาดก็เพราะเกี่ยวข้าว
นั่นแหละ เออก็ต้องทำหัดทำ
คือหัด
เขาทำไม่เป็นแต่เขาเกี่ยวข้าวจนนิ้วขาด
คือหัดเกี่ยวไงครับหัดเกี่ยวครั้ง
อืม
เกี่ยวไปเกี่ยวมา
แรก
อ๋อเหรอ
นิ้วหาย
ๆใช่ครับ
เออ
นิ้วหาย
เดี๋ยวป้าคำใสจะพาไป
เกี่ยวเอานิ้ว
คิวนี้คิวตาฟื้นไป
เกี่ยวเอานิ้วตัวเอง
ป้าคำใสจะพาไปต้นไม่ไปไม่ได้
ครับ
<laughs> ยายจะบังคับไฟไปเลยจนได้
เออให้ไป
โดนแล้วโดนแล้ว
เออไม่ไป
ใครอะไรมาเสิร์ฟแล้ว
เจอไฟ
ไม่ได้
เนี่ย
เจอไฟบังคับยายแล้ว
ใครอะไรมาเสิร์ฟยาย
ไอ้แม่บ่าวหอม
ยาย
ฮะ
ค่าตัวผมแพงนะ
ผมร้านแม่บ่าวหอมเขาเดินทำอะไรเอ่ย
ค่าตัวแพง
วันละ500 นะ
ฮะ
อืม
ยินไหม
หืม
วันละ500นะ
เอ
ถ้าไม่ได้วันละ 500ไม่ไปนะ
อ วันละ500ก็
<laughs>
ไม่ต้องไปถ้าไม่ไปก็อยู่ในบ้านจะให้ไปอยู่ในบ้าน <laughs> โอ้ของพลุงพลัง
เชียวยาย
ลุงพลก็เข้าบ้านแล้ว
<laughs> บอกวันละ 500 ยายตาค้างเลย
<laughs>
นะครับ ก่อน
ไม่เอา
การ
ลุงก็กลับเข้าบ้านแล้วนะคะก็ไปดูนะ
<laughs> ไปครับลุงก็เข้าไปนอนแล้วนะครับ
จะเหนื่อยแล้วยืนตั้งนานแล้วมา
โอเคนะครับ
เนาะ
สำหรับไลฟ์นี้ก็ต้องขอ
จ้ะ รถอะไรเนาะขี่ตึงตึงตั้งตั้งนี่ ฮะ แม่บุญถินไปไหน แม่บุญถินไปดำนาบ่ บ่
นี่เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว
แม่บุญถินไปดำนาบ่
ไปไหมแม่ ไปไหมพรุ่งนี้เราไปกลับกัน
หืม ไม่ต้องไปพรุ่งนี้พักซะก่อน
เอาแม่ดาไป แม่ไปไหนมา
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา
เอาแม่ก็ดำนาแม่ก็เหนื่อย
เอาละ
เออ เหนื่อยแล้วก็พักซะก่อนให้พ่อฟื้นไป
ไม่ใช่แม่ดาก็มีรถ
จมโคลนค่ะคุณ
แม่ดาก็มีรถแกค่ะแกขนกล้วยมาขายอยู่
ก็นี่ไงให้พี่ต่อค่ะ
ไปเลยจะอยู่ทำไม
เหนื่อย
เอาไปช่วยสักวันหนึ่งก็ยังดีเนาะแม่เนาะ
พ่อฟื้นขับ
เออ ต้นไม่ไปก็จะให้ไปอยู่ใน
พ่อฟื้นขับไหม
ก็แวะ
บ้าน
พ่อฟื้นขับดีกว่าไหม
ยูทูบเบอร์
ได้ยินไหม
นะครับเพื่อให้
ต้นจะเฝ้าบ้าน
ยูทูบเบอร์ได้มีโอกาสได้
ต้นไม่ให้เฝ้าบ้านต้องไป
ต้นไป
มัน
โอเคนะครับ
กดก้า
เออให้ไปคนกล้า
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
โอ้
ลดความอ้วนไง
เข้ามาเป็นกำลังใจ
แม่
TC นะครับ
ไม่ใช่จมก่อนเหรอ
<laughs> จมก็ดึงขึ้น อ้าวก็ต้องพยายามหน่อย
แล้วไปดูกล้องให้เพื่อนที่บนคันแทป่ะ
อืม
ไปดูกล้องให้เพื่อนก็ยังดีด้วยป่ะที
โอ้ยมืด
เออ ต้องไป
ไปไป
เอาตกลง
ยูทูบ
เยี่ยมเยี่ยม
จะไปไหมคุยกันให้เรียบร้อย
เบอร์เราต้องไป
ไปเตรียมตัวไว้
บอกว่า
อืม
ช่องกัปตันไม่เคยดำนาถอนกล้าแต่วันนี้ไปถอนกล้า
เจ๊ดาวซื้อถุงดำนามาให้เนี่ย ถุงขาน่ะ ที่อยู่ร้านค้าน่ะ
ก็ลองไปตามนา
ขาดำนาน่ะ
อุ้ย
ลุงพลเยี่ยมสิ
มันมีปลิงเหรอ
ได้ความ
นั่นแหละ เราก็เอายูทูบเบอร์นี่แหละไปจนเสร็จ
สนุก ความสามัคคี
ค่อยเปื่อยขาแข้งขาค่อยมันเปื่อยง่ายเขา
โอ้ยแต่หนูไปทุกวันไม่ได้หรอกแม่หนูไป
<laughs>
ไปทุกวันแต่เราเนี่ยยังไม่ได้ไปเราไม่มีรถ
ลองไปทำดูครับ
เออใช่
ไม่มีรถก็เอารถคุณสิปดา
นั่นแหละมันไม่มีรถแหละพวกหนูถึงไม่ได้ไปกัน
เอารถเจ้านั่นแหละไปน่ะ
ไปช่วยสักวันหนึ่งก็ยังดี
นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตจบเพียง
เอ้าตกลงพี่ต่อไปไหมเนี่ยเราถามพี่ต่อ
นิกกี้
ไปพี่
นี่
นิกกี้กลับไปแล้ว
ต่อแกไปถอนข้าวหนูไปดำ
ติดตามกับ TC Channel ด้วยนะครับ
หนูดำนาเป็นไป
ไปหนูนาดำนา
จ้าดำนาไปกลับค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ต้องไปกลับนะไม่ใช่ไปนอนนะ
ยืมรถแม่ดาหรือแม่บุตรถินคนใดคนหนึ่งก็ได้
สำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยกันทุกคน
ก็จะมีย่าหนิงไป ให้อีพ่อฟื้นขับ
เอารถแม่ดา
อืม
ก็ได้
ไป
ให้ป้าคำใสอยู่บ้านคนเดียว ป้าคำใสแก่แล้ว เออ ให้พ่อฟื้นไปแทน
ลงแล้ว
ถ้าแอปไปเนาะ
ลงเนี่ย
พ่อฟื้นก็หลกกล้าทวนอยู่
ลงแล้วบ่เจ้าลงแล้วบ่
เอาถามสิถามพี่ต่อไปไหม
ลง
ตั้งนานแล้ว
ลงได้ยังไงของค่อยได้4 นาทีหนึ่ง โอ้
ตกลงวันพรุ่งนี้ไปไหมพี่ต่อ
ค่อยตื่นสาย
ตื่นสาย
ตื่นสาย
ต้องดูก่อน
ยังไม่นึ่งข้าวเลยได้ค่อยกินข้าวตอนไหนบุ
เจ้าไปได้อยู่เจ้าก็ไปทำอย่างอื่น
พี่ต่อไม่ต้องไปดำค่ะ
เจ้าทำไม่เป็นเจ้าก็ไม่ต้องไปทำเจ้าก็ไปทำดูกล้องดูเครื่องให้เพื่อน ไปทำข้าว
ก็ได้แกงใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่
เสิร์ฟข้าวอาหารกัน
อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านมันก็เอาเปรียบเพื่อนเนาะ <laughs> ไปซะหน่อย
ไปสักหน่อยใช่ไหม
ถ้าใส่ชะอมเราก็ไม่ต้องใส่ผักอีตู ถ้าใส่ผักอีตูก็ไม่ต้องใส่ชะอม
นาแตก
<laughs> อะไรจะพูดอะไรเป็นตาแซบแท้
โอ้แกงปลากระป๋องใส่ผักอีตู ถ้าใส่ผักอีตูไม่ต้องใส่ชะอมถ้าใส่ชะอมก็ไม่ต้องใส่ผักอีตู
ใส่ชะอมมันแหละอร่อย
หอมเนาะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นนิดหน่อย
เออ อืม แซ่บ แกงวันไหน
ฮะ
จะแกงวันไหน
หนูคิดเฉยๆ
โอ้ย นึกว่าจะแกงจะกินสักหน่อย
หนูคิดซื่อๆ
ปู่เราก็
หาเมียใหม่ปะอ้ายบอครับ
สวยนะคะ ขนาดมืดนี่ก็ยังสวยนะปู่เรานะสวยค่ะ
ผมบ่ปะครับเมียคนนี้ครับไว้ใจแม่ ครับ
ไปหาแม่โสระพีเนาะ
สอง
ก้อยค่ะ
พี่กินน้ำพริกพี่หนูนาแล้วนะ ใจเนาะ
เอายังไม่ได้นอนอยู่เหรอ
ที่ว่าไข่ดาว น้ำจิ้มไข่แตก
ออดนอนอยู่นั่นอยู่บ่
จิ้มแต่ไข่
ใครเปิดไฟ ใครเปิดไฟ
แม่หาเงินเจอมากกว่า
อ้าว ยังนอนอยู่บ่
แม้แต่กุญแจรถค่ะซ่อนกุญแจรถ
ยังไม่เสร็จบ่
พ่อแม่ไว้แล้ว
เออ นั่นแหละ เขาบอกว่าให้เอากุญแจคืน บอกออสไนเดอร์
นะ
บอกออสไนเดอร์เขาจะเอากุญแจคืน คุณอ้อจะมาบ่ หรือว่ายังไง ได้ยินว่างั้นแหละ ให้เอากุญแจไป
สวัสดีคุณนันนะคะ
คอลัมน์เก๋ามากเลยน้องช้างมีบอกคอลัมน์
เด็กก็ยัง ไม่เหลือแต่ไม่มีแล้ว ใน บ้านร้าน
ไปก่อนนะครับเพื่อนไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยรอไอ้โจ้วันนี้ทำไมดึกจัง กุญแจสำรองอ่ะกุญแจมันมีสามลูกเนาะซ่อนไปซ่อนมาหายสองลูกนะคะ ตอนนี้เหลือลูกเดียว ซ่อนกุญแจรถซ่อนไปซ่อนมาหายเลยสวัสดีค่ะสวัสดี
แล้วจำที่ซ่อนไม่ได้ ซ่อนไปซ่อนมาจำที่ซ่อนไม่ได้
คุณเวที อ๋อได้ก้อยนะคะซื้อจากรถตลาดเมื่อกี้เนาะรถพุ่มพวงเมื่อกี้นะคะ เยี่ยมกับผู้หง สวัสดีค่ะคุณตอมค่ะคุณนันสวัสดีนะคะทานข้าวกันหรือยัง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
คุณวานเวไซ
ป้า